หลังจากฝนตกมาหลายวันนะครับ วันนี้แดดออกนะครับ มื้อกลางวันเป๋นกำกิ๋นเมืองตี้หลายๆ คนต้องเกยกิ๋นแน่นอนนะครับ สำหรับตำโอใส่น้ำปูนะครับ แม่เปิดตู้เย็นไปเอาตูนมานะครับ ซอยเป๋นแว่นๆ ใส่ชามรอนะครับ จากนั้นเนี่ยแม่ก็ไปเก็บผักปอมเปอร์ นี่ สักไคร้แล้วก็บะเขือแจ้นะครับ แล้วเฮาก็ใจ๊แก่นครกนวด นวดจะอี้แล้วนะครับผม ใส่น้ำปูใหม่ของเฮาลงไปนะครับ ตำโอขาดบ่ได้ก็คือน้ำปูของเฮานี่เอง แบ่งไปหื้อใผจ๊ะ
ไปหื้อน้าดมก่อน
น่า
ลำ
ตำโอต้องแบ่งกั๋นกิ๋นถึงจะลำเนาะ
เนาะ
นี่พวดบ่พวดเมื่อกี้ ตำโอต้องกิ๋นกับข้าวนะครับ โอ้ย น้ำลายปุ ไปเด้อ นี่นะ น้ำปู กับน้ำโอมันออกมาเนาะ ยอดหมด ตำโอใส่น้ำปูกิ๋นกับน้ำพริกกากหมูครับ นี่น้ำพริกกากหมูของเฮากรอบๆ ครับ เลย เคี้ยวดี <laughs> นี่ครับ ตอนนี้เขามีแบบเป๋นกล่องนะครับ กล่อง 150 บาท ขนาด 200 กรัมนะครับ กล่องเฮาก็จะซีลถุง บ่หื้ออากาศมันเข้านะครับ เนาะ ใผอยากสั่งก็ทักข้อความมาได้นะครับ ขายของ หนึ่ง สอง สาม
ใผจะซื้อน้ำพริกกากหมู
เข้าติ๊กแบ่ง
อร่อย ตำโอเจ้า กิ๋นลำอร่อยดีเนอะ
เอาใหม่ หนึ่ง สอง สาม ตั้งปีนก่อน
นี่เนาะ
เอาใหม่ หนึ่ง สอง สาม
ใผจะกิ๋นน้ำพริกกากหมู อร่อยดี กรอบดี กิ๋นนวลดี กับตำโอเนอะเจ้า
เคี้ยวคนเฮาครบได้ก่อ
อายุ 72 ครบได้หมดแหละ
72 ย่าง 73 นะครับ จ้วยแกซื้อหื้อเต๊อะ ใผจะไปซื้อเคี้ยวฟัก อู้เล่น กิ๋นไปเคี้ยวหักนะครับ สำหรับมีกากหมูนะครับ โอเค ขออนุญาตกิ๋นข้าวตอนกั๋นเนาะ สำหรับกิ๋นข้าวตอนหยังเนาะ บ่ายๆ ทักทายกั๋นมานะครับผม